หลังจากที่ผมพูดถึงทฤษฎีสามขาไปแล้วว่า ทุกวันนี้ ถ้าเกิดอากาศปิดฟ้าไม่อำนวยเวลาปิดหลายๆวันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยทรุดโทรมลงเนื่องจากต้นไม้ไม่สามารถสังเคราะห์อาหาร ขึ้นมาใช้ขึ้นมาเก็บได้ <coughs> พออากาศปิดปุ๊บนะ ขาที่3ก็คือจุลินทรีย์นะต่างๆเนี่ยถ้าอากาศปิดความชื้นเหมาะสมจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่มีรงควัตถุนี่จะเจริญเติบโตค่อนข้างจะดีมาก แข่งกันนะฮะแข่งกันและยิ่งถ้าเกิดว่า สภาพแวดล้อมของดินเนี่ย ตรงผิวดินตรงที่อาณาเขตที่ผลรากพืชอาศัยอยู่เนี่ย มันเอื้อหรือเกื้อหนุนต่อ จุลินทรีย์กลุ่มที่ก่อโรคเนื่องจากว่า pH มันต่ำ มากๆจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็จะบูมขึ้นมาพอบูมขึ้นมารากพืชอ่อนแอ ความต้านทานโรคน้อย จุลินทรีย์ก็จะเข้าโจมตีพอโจมตีปุ๊บนะ พวก เชื้อรากลุ่ม ฟูซาเรียมเอ่ยโรคใบติดเอ่ย ไฟทอปเทอร่าเอ่ยแอนแทรคโนสเอ่ยสแคปเอ่ยพวกนี้มันก็จะเริ่มบูม พอบูมปุ๊บเนี่ยมันก็จะโจมตีต้นไม้ภูมิต้านทานต่ำอ่อนแอเนื่องจากว่าสังเคราะห์แสงไม่ได้หลายวันนะ พืชขาดสารอาหารนะเพราะฉะนั้นก็จะทรุดโทรมลงพอเรา จะใช้สารเคมีนะอาจารย์ก็เคยบอกว่าอย่าเพิ่งไปใช้เลยเพราะเวลาเราใช้แล้วปัญหามันจะตามมาเยอะ ดีที่สุดก็คือ บูมชีวภัณฑ์กลุ่ม ที่ต้านทานโรคนะกลุ่มที่ควบคุมและต้านทานโรคใส่ลงไปเยอะๆใส่ลงไปบ่อยๆนะ แล้วเสร็จแล้ว คอยดูตรงอาณาเขตที่พ้นรากพืชเนี่ยนะอย่าให้น้ำท่วม นะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจนิดหนึ่งเรา คอยรอจังหวะโอกาสเปิดเช้าวันไหน ที่ ฟ้าเปิดขึ้นมานะพอฟ้าเปิดปั๊บมีแดดจัดปั๊บนะต้นไม้จะเริ่มสังเคราะห์แสงละเรารีบเอา foliar phos หรือ phosphoric acid เนี่ย ฉีดพ่น ทั้งทรงพุ่ม นะเพื่อให้ phosphoric acid เข้าไปแล้วไปเปลี่ยนรูปแล้วไปทำให้ พืชเนี่ยมีความต้านทานต่อโรค นะ นอกจากนั้นเราต้องทำอะไร ในการป้องกัน เรื่องแรกเลยนะผมยังห้ามอยู่เหมือนเดิมก็คือ อย่า ใช้ยาฆ่าเชื้อลง ยากันลาเอยยาอะไรเอยนะฮะ ห้ามใช้ เพราะเวลามันฆ่าเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าแต่ตัวร้ายมันฆ่าทุกอย่าง มันฆ่าตัวดีด้วย นะฮะ มันฆ่าตัวดีด้วย แล้วยิ่งสภาวะข้างล่างเนี่ย มันเอื้ออำนวยต่อตัวร้ายเนี่ยนะฮะตัวดีมันยังไม่ สภาพยังปรับเปลี่ยนไม่เรียบร้อยหรือว่าต้นเนี่ย ยังสมบูรณ์ไม่เรียบร้อยเนี่ย ตัวร้ายเนี่ยไปเร็วกว่าตัวดีเยอะแล้วถ้าตัวร้ายมันบูมขึ้นมา สำคัญก็คือต้องเตรียมตัวละไปเตรียมของไว้เลยเตรียมของไว้เลย อันแรกนะ วิธีแก้ปัญหาคือต้องคอยดูว่าอย่าให้น้ำขัง พยายามดึงน้ำออกให้เร็วที่สุด เอาดึงน้ำออกอย่าให้น้ำขัง อย่างที่สองก็คือพอปิดนานๆเงี้ยนะฮะ เตรียมโซคอนไว้เลย แล้ว เอาโซคอนไปหว่านตำแหน่งของ ทรงพุ่ม B กับ C นะฮะ B กับ C หว่านให้ทั่วๆนะครับหว่านให้ทั่วๆแล้วเดี๋ยว โซคอนเนี่ยจะไปกระตุ้นรากใหม่ออกมาพอกระตุ้นรากใหม่ออกมาข้างบนตายอดตาข้อมันจะเริ่มแตก ใบใหม่ ยิ่งใบใหม่กาวมาใบใหม่มันจะมีคุณภาพดีตอนนี้ให้สำคัญอย่างหนึ่งให้ความสำคัญอย่างหนึ่ง พอมันมีใบใหม่ออกมาให้ระวังเพี้ย อะไร แมลงศัตรูพืช นะพวกด้วงปีกแข็งต่างๆเพราะฉะนั้นข้างบนเราก็ต้อง พ่นชีวภัณฑ์กลุ่มที่ควบคุมแมลง ก็คือเอาอินเสกมาพ่น เพื่อ เหลือใบตรงนี้ไว้ให้มากที่สุดแล้ว จำไว้นะ ต้นไม้ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปแต่งใบมันทิ้งถ้าพวกเราศึกษาจริงๆนะฮะที่พวกเราทำกันอยู่เรื่องแต่งใบแต่งอะไรผิดหมด ซึ่งผมเดี๋ยวจะพูด อีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกิ่งแต่งใบ ผมค้านมาตลอดผมเห็นไม่เห็นด้วยมาตลอด แล้วผมก็ดูแล้วว่าเอ๊ะ เขาสอนอย่างนี้สอนทำไมเรื่องพวกนี้เดี๋ยวพวกเราต้องเรียนรู้กันถ้าแนวทาง PRM ไม่ใช่ นะครับแนวทาง PRM ไม่ใช่ ผมทำจากประสบการณ์ที่ผมเฝ้าดูต้นไม้ ส่วนหนึ่งผมอ่านหนังสือศึกษาตำรา แล้วเสร็จแล้วเอาตำราพวกนี้มาดูกับต้นไม้ แต่ผมไม่ได้เอาตำรามาใช้กับต้นไม้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนใหม่ ตำราสอนให้ผมเป็นปราชญ์ก็คือสอนให้ผมรู้ว่าต้นไม้คืออะไรมันทำงานยังไงแต่ประสบการณ์ที่ผมเอามาใช้กับต้นไม้ทำให้ผมรู้ว่าต้นไม้มันโตยังไง มันอยู่ได้ยังไง แม้กระทั่งเรื่องการใช้สารต่างๆนะอย่างเช่น phosphoric acid เนี่ย เขาบอกว่าต้องอย่างนั้นต้องนี้ต้องนู้นผมการใช้ผมจะไม่เหมือนเขา แล้วผมวิธีใช้ผม ใช้ phosphoric acid เนี่ยเป็นวิธีที่ผมทำงานมากับท่านอาจารย์ประวัติตันบุญเอก แล้วทำไมผมถึงเลือกใช้โฟเรียฟอสมากกว่า อาริเอตหรืออีกหลายๆยี่ห้อ ก็เพราะว่าผมเช็คดูแล้วว่าโอเคโฟเรียฟอส400เนี่ย ของบริษัทกรีนลีฟเนี่ยทำงานแล้วให้ผลชัดเจนมากที่สุด ผมไม่มีอะไรกับบริษัทกรีนลีฟเลย นะฮะอะไรดีผมจะพูด เพราะนั่นคือหน้าที่ของ นักการเกษตรที่ดี สิ่งเหล่านี้แหละที่ผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยรับไปใช้กันอ่ะรู้แล้วนะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือพอ ฝนหยุดเนี่ยพวกเราต้องระวังเรื่องแมลง สาเหตุที่ต้องระวังเรื่องแมลงเพราะอะไรหรอพอฝนหยุดปั๊บในดินเนี่ยน้ำที่มันลงมาจากฝนเนี่ยมันเต็มไปด้วยอะไร ไนเตรต พอมันเปลี่ยนรูปเป็นไนไตรตเข้าสู่ต้นไม้ปั๊บปุ๊บเลย ต้นไม้นี่เขียวพรึบยอดแตกพลับเลย แล้วสิ่งสำคัญพอมันปรุงอาหารได้ดีปุ๊บเนี่ยน้ำเลี้ยงมันเยอะนี่นะฮะพวกเพลี้ยอะไรอ่ะอาหารมันก็เยอะ มันก็จะเข้าไปดูดกินตามตา ตามตุ่มตาตามตายอดตามใบอ่อนตามยอดอ่อน พอมันดูดน้ำเลี้ยงดูดอะไรไปเต็มที่ปุ๊บนี่นะ พวกเพลี้ยอะไรพวกนี้ถ้าเราไปดูวงจรชีวิตมันเนี่ยเพลี้ยอ่อนตัวหนึ่งอะ อาทิตย์หนึ่งอะนะ มันกำลังดูดกินน้ำอยู่มันก็ปุดออกมาเดี๋ยวก็ปุดออกมาตัวหนึ่งเดี๋ยวปุดออกมาตัวหนึ่งไอ้ตัวที่ปุดออกมาไม่กี่ชั่วโมงมันก็ไปปุดต่อได้ ตัวหนึ่งที่มีอยู่เนี่ยมันแค่อาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันขยายได้ประมาณ 6-7 พันตัวไอ้ 4-5 พันตัวโทษที 4-5 พันตัว นะฮะ เพราะฉะนั้นพอหลังฝนตกปุ๊บ บิวเลียเอยเมทาไลเซียมเอย บีทีเอย อะไรที่มันเกี่ยวกับเป็นชีวภัณฑ์เกี่ยวกับแมลงประเคนเลยครับแต่อย่าใช้ยาฆ่า นะฮะมันก็จะคุมยอดได้ใช้กลุ่มที่ควบคุมโรคคุมโรคใช้กลุ่มที่ควบคุม ศัตรูแมลงศัตรูพืชคุมศัตรูพืชจบ นะฮะข้างล่าง อย่าให้น้ำขังใส่โซคอนลงไป เพื่อให้ พืชดูดโซคอมเข้าไปแล้วไปทำให้ เซลล์ของพืชแกร่งต่อโรคและแมลง เห็นไหม เรื่องพวกนี้ถ้าเราเรียงให้ดีนะเรียงให้ดี เราก็จะได้ลำดับขั้นตอนในการดูแล พืช ช่วงที่ฝนตกจำไว้นะช่วงที่ฝนตกแล้วปิดนานๆเนี่ยนะท่านจะใช้เคมีหรือจะใช้หลักการ PRM เนี่ยนะ ผมรับรองว่าหลักการใน PRM เนี่ยให้คำตอบที่ดีกว่าแต่ก็อย่าเชื่อนะทุกคนก็อย่าเชื่อนะ ทุกคนต้องไปทำ ไปลองเองทุกคนถึงจะเป็นถึงจะใช้คำชื่อนี้กับตัวเองได้ก็คือคำว่าเกษตรกรคือผู้ที่ทำอาชีพทางด้านการเกษตร แล้วถ้าจะทำด้านการเกษตรพวกเราต้องมีความรู้ทางด้านการเกษตรจริงๆไม่ใช่ Snake Fish Fish รู้จัก Snake Fish Fish ไหมฮะ งูงูปลาปลาไงนะฮะทุกอย่างรอเขาบอก เป็นสูตรมาเลยแล้วหลายคนนะสมาชิกหลายคนนะเวลามาคุยกับผมเนี่ย ผมเคยขอร้องเวลาผมบอกอะไรเนี่ยไม่ต้องมาคุยกับผมว่าเขาบอกว่าเลยเพราะถ้าเขาบอกว่าแล้วมันทำได้พวกเราคงไม่ต้องมาคุยกับผมแล้วถ้าจะทำแบบผมบอกอย่าผสมนะฮะเพราะผมมีคำพูดง่ายๆนะมีมอตโต้ง่ายๆที่ผมให้ไว้กับสมาชิกกับลูกศิษย์ทุกคนว่าการเกษตรมีอยู่แค่ที่ผมบอกจริงๆผมใช้คำว่าการเกษตรมีอยู่แค่นี้จริงๆไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วถ้าคุณทำอย่างนี้ได้จบแล้วถ้ามันเกินจากนั้นก็คือทฤษฎีสามขาไม่ balance เรื่องนี้ให้ทุกคน เอาไปคิดเอาไปศึกษาค่อยๆฟังนะค่อยๆฟังถอดหลายๆรอบแล้วคิดตามว่าที่ผ่านมาเราเคยทำยังไงแล้วผมยังยืนยันนะฮะถ้าจะใช้วิธีผมเนี่ยอย่าทำทั้งสวน คุณทำสักมุมหนึ่งเล็กๆพอแล้วคุณทดลองดูคุณรู้คำตอบคุณค่อยขยาย เพราะผมไม่ต้องการเป้าไม่ต้องการยอดแต่ผมต้องการความสำเร็จของเกษตรกรผมกับอาจารย์อาคมจะเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ ชีวิตนี้จะให้ความรู้เป็นวิทยาทานแล้วเป็นทานที่ ผม ค่อยๆถอดสลัก ระเบิดที่เขาวางกันไว้ ให้เกษตรกร จนทุกวันนี้เกษตรกรนี่จนเอาจนเอาผมสองคนมีความคิดว่าจะทำยังไงก็ช่างเพื่อจะให้เกษตรกรเนี่ยกลับมามีอยู่มีกินร่ำรวยกัน แก้ปัญหาหนี้สินได้ โอเคนะครับ ครับผมขอบคุณครับ